อาหารต้องห้ามที่ควรหลีกเลี่ยงของกระต่าย อันดับหนึ่งครับ ผักบุ้ง เป็นผักต้องห้ามพิเศษเลยนะครับสำหรับกระต่าย เนื่องจากผักบุ้งนั้นมียางเหนียว ซึ่งกระต่ายนั้นย่อยไม่ได้ครับ ไม่เหมาะกับลำไส้ของกระต่ายซึ่งอ่อนแอ อาจทำให้ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ซึ่งนำไปสู่ภาวะลำไส้อุดตันถึงชีวิตได้ ในบางรายครับอาจไปทำลายสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ทำให้ท้องเสียอย่างรุนแรงได้ด้วยครับ 2. แตงกวา นั่นเพราะแตงกวาน้ำเยอะครับ สามารถทำให้แบคทีเรียในลำไส้นั้นไม่สมดุล อาจทำให้กระต่ายเสี่ยงท้องเสียได้ และแตงกวาครับยังมีสารอาหารน้อยไม่เหมาะต่อกระต่ายครับ จริงๆแล้วกินได้ไม่เป็นพิษ แต่กินมากไปก็ท้องเสียถึงชีวิตได้ครับ จึงควรเลี่ยงนะครับ หรือควรงดเลยครับ 3. ข้าวโพด ข้าวโพดและผลิตภัณฑ์จากข้าวโพดครับ กระต่ายไม่สามารถย่อยได้ และเปลือกข้าวโพดมีเส้นใหญ่ที่น้องย่อยไม่ได้ครับ 4. ถั่วและเมล็ดต่างๆ ตั้งแต่ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง และพวกอัลมอนด์ วอลนัท แมคคาเดเมียครับ เพราะน้องนั้นย่อยถั่วไม่ได้ และผลิตภัณฑ์จากถั่วก็ห้ามเหมือนกันครับ 5. อะโวคาโด มีพิษต่อกระต่ายนะครับ จึงไม่ควรให้อะโวคาโดต่อกระต่ายอย่างเด็ดขาด ถือเป็นอาหารต้องห้ามครับ 6. แครอทน้ำตาลสูง ให้ในส่วนของผลไม้ได้นะครับ แต่ให้เพียงจำนวนน้อยต่อวัน ไม่ต้องให้ทุกวัน เพราะให้เยอะฟันผุ ท้องอืด และเป็นโรคอ้วนได้ครับ 7. ลูกเกด เช่นเดียวกับแครอทเลยครับ เพราะว่าน้ำตาลสูงและก็ย่อยยาก นอกจากนี้ยังไปอุดตันทางเดินอาหารด้วยครับ 6. ผักกาดแก้ว อันนี้เหตุผลใกล้เคียงกับแตงกวาเลยนะครับ ผักกาดแก้วนั้นมีน้ำเยอะครับ และมีคุณค่าทางสารอาหารน้อย ทำให้น้องนั้นท้องเสียได้ และยังมีนะครับสารที่เป็นพิษต่อน้องกระต่ายด้วยนะครับ 9. เปลือกกล้วย เปลือกกล้วยมีแป้งสูงนะครับ และอาจมีสารเคมีจากมลพิษหรือยาฆ่าแมลงสูงด้วย 10. ว่าน กระต่ายย่อยว่านไม่ได้นะครับ และอาจเป็นพิษต่อกระต่ายสำหรับว่านบางชนิดด้วย 11. เห็ด เห็ดอยู่ในตระกูลของรานะครับ ไม่ใช่พืช มีฟอสฟอรัสสูง และระดับของเห็ดนั้นเป็นพิษได้ อาจมีสารเคมีที่เป็นพิษต่อน้องได้ครับ 12 อันนี้อันตรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต กาแฟ แอลกอฮอล์ ห้ามให้กระต่ายกินช็อกโกแลต กาแฟและแอลกอฮอล์เด็ดขาดนะครับ และผลิตภัณฑ์ผสมของเหล่านี้ถึงตายได้เลยนะครับ 13 กระเทียม หอมแดง หอมใหญ่ ต้นหอม ต่างๆเหล่านี้น้องย่อยไม่ได้นะครับ และเป็นสารพิษด้วยนะครับ กระเทียมหอมและต้นหอมอาจไปออกฤทธิ์กดภูมิของน้อง อาจทำให้น้องเกิดอาการแพ้ ชักถึงเสียชีวิตได้ครับ 14 หัวผักกาด หัวไชเท้า ถามว่าให้ได้ไหม จริงๆก็ให้ได้นะครับ แต่มีแป้งสูง ฉะนั้นอาจมีปัญหาในระบบย่อยอาหารตามมาเยอะนะครับ น้องอาจจะเป็นโรคอ้วนได้ และแคลอรี่สูง เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงครับ 15 มันต่างๆ และอาหารจำพวกแป้ง กระต่ายธรรมชาตินั้นมีน้ำย่อยแค่กับพืชนะครับ ย่อยพวกเซลลูโลส เพคติน เป็นต้น การให้อาหารพวกแป้งเช่น มันฝรั่ง มันแก้ว มันสำปะหลัง ขนมปัง พาสต้า ซีเรียล หรือข้าวนะครับ จะทำให้ระบบย่อยที่อ่อนแอของน้องนั้นเกิดปัญหาได้ เพราะน้องนั้นย่อยไม่ได้ครับ หรือย่อยก็ย่อยได้น้อยมากครับ 16 กะหล่ำดอก เจ้าตัวนี้จะสร้างแก๊สในลำไส้ของน้องได้ ทำให้น้องท้องอืดได้นะครับ 17 หญ้าสดในสวนหลังบ้าน หรือหน้าบ้านก็ได้นะครับ ที่จริงแล้วกระต่ายกินหญ้าสดนะครับ โดยเฉพาะหญ้าขนได้นะครับ แต่มีหญ้าสดบางชนิดที่ต้องระวังก็คือ มลพิษ สารเคมี ยาฆ่าแมลง หรือพวกปรสิตพยาธิต่างๆ ที่อาจเกาะมากับหญ้า อาจจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีในการให้หญ้าแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าจะให้ไม่ห้าม แต่ว่าควรจะล้างให้สะอาดนะครับ และให้ในปริมาณที่ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าหญ้าสดนั้นไม่เหมือนหญ้าแห้งตรงที่มีน้ำอยู่ข้างในเยอะ มีโอกาสทำให้น้องท้องเสียได้ครับ 19 อาหารน้องหมา น้องแมว หรือน้องแฮมสเตอร์ คือให้แทนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขานั้นเป็นคนละสปีชีส์คนละเผ่าพันธุ์เลย อาจเป็นอันตรายได้นะครับหรือรับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วน โปรดแยกให้และอย่าเอาไปปนกัน บางทีกระต่ายเห็นว่ามันหอมๆก็กินนะครับ แต่ต้องมาจ่ายบิลหมอทีหลังเนี่ย อันนี้ถือว่าไม่คุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ 20 เนื้อนมไข่ กระต่ายนี่เป็นสัตว์กินพืชนะครับ กระต่ายไม่ใช่คนเนอะ ก็เอาพิซซ่าไปให้ เอาไข่ต้ม เอาชานมเย็นไปให้กระต่ายกิน ไม่ได้นะครับ เคยมีบางคนนะครับ เคยเล่าให้ฟังบอกว่าให้น้องกินเล มันฝรั่งทอดนะครับ บางทีน้องเขาก็กินเพราะว่ามันหวานหวานหอมๆนะครับแต่ว่าเขาย่อยไม่ได้นะครับ ตามธรรมชาติเนี่ยน้องไม่มีเอนไซม์ย่อยของพวกนี้มันก็จะไปเสียในช่องท้องของน้องแบคทีเรียก็จะเติบโตกระจายเลยครับ พวกชีสนมวัวผลิตภัณฑ์จากนมนี่ห้ามเลยนะครับโยเกิร์ตก็ให้ไม่ได้นะครับไม่ได้บำรุงเลยเพราะว่ากระต่ายไม่ได้มีน้ำย่อยแบบคน แบคทีเรียในโยเกิร์ตไม่ใช่แบคทีเรียที่ดีต่อช่องท้องของน้องนะครับ น้องจะท้องเสียแทนฉะนั้นซื้อขนมให้ก็หลีกเลี่ยงพวกโยเกิร์ตด้วยนะครับ 21 ลูกอมของหวาน ท้องของน้องกระต่ายนี่ไม่สามารถรับน้ำตาลเป็นจำนวนมากได้เหมือนพวกของหวานขนมปังเค้กครัวซองแป้งนี่ห้ามเลยนะครับทำให้ระบบย่อยนี่ไม่ดีเลย หากจะให้ของว่างก็ให้เป็นผลไม้สดปริมาณน้อยๆไม่เกินช้อนชาครับหรือว่าช้อนโต๊ะตามน้ำหนักของกระต่ายนั้นจะดีกว่าครับ